ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่า ภรรยามีชู้ ฝันว่าเมียของตัวเองเนี่ย ฝันว่าเมียของตัวเองเนี่ยมีชู้ แปลว่าอะไร ฝันว่าเมียของตัวเองมีชู้นี่เป็นฝันดีมากเลยนะ เพราะได้ไพ่สิบเหรียญ ท่านจะโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดก ท่านจะโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดก และมีเกณฑ์จะได้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา และถ้ายังโสดอยู่เนี่ย ท่านจะได้แฟนที่สวยเซ็กซี่ หากท่านยังโสดอยู่นะ ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ หากท่านยังโสดอยู่ ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้แฟนเป็นคนหน้าตาดี ฐานะดี ท่านจะโชคดีในเรื่องทรัพย์มรดก ฝันว่าแฟนมีชู้ ฝันว่าแฟนมีชู้ ฝันว่าแฟนนอกใจ ท่านจะโชคดีในเรื่องทรัพย์สินเงินทอง สิ่งดีๆจะหลั่งไหลเข้ามา ท่านจะโชคดีในเรื่องทรัพย์สินเงินทองอย่างมาก และจะมีความสุขในชีวิต ถ้า ฝันเห็นว่าแฟนนอกใจและในฝันท่านโกรธและเสียใจมาก ในฝันท่านแค้น ท่านโกรธ ท่านเสียใจ ท่านร้องไห้ ในชีวิตจริงท่านจะสมหวังในความรัก และมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย เลขนำโชค ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ขอให้ท่านโชคดี รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มา เอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ